อาเธอร์ แบรนเนนชายผู้พบจุดต่ำสุดในชีวิต เขาตีตั๋วเที่ยวเดียวไปยังกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เป้าหมายของเขาคือป่า Aokigahara หรือจูไก เพื่อจบชีวิตของเขาเองที่นั่น เมื่อเขาไปถึงจูไกเนี่ยฮะ ก็มีป้ายกล่าวเตือนสติมากมายเลย เพื่อบอกคนที่จะมาลาโลก เนื่องจากว่าในแต่ละปีเนี่ยฮะ จะมีคนมาจบชีวิตตัวเองที่เนี่ยเป็นร้อยคนเลยครับ เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าสักพักนะฮะ อาเธอร์ก็หยิบซองพัสดุออกมาซองหนึ่งออกมาวางไว้ โดยหน้าซองเนี่ยก็เขียนส่งถึงโจน แบรนเนนภรรยาของเขา หลังจากนั้นอาเธอร์ก็หยิบยากล่อมประสาทออกมา โดยเขาคิดจะกินยาให้เกินขนาดเพื่อจบชีวิตของเขา ระหว่างที่อาเธอร์เริ่มกินยาเข้าไปเม็ดแรกนะเขาก็สังเกตว่ามีชายอีกคนหนึ่งเดินอยู่ในป่านี้เช่นกัน ท่าทางของชายคนนั้นเนี่ยเหมือนพยายามหาทางออก และกำลังล้มลงเพราะหมดแรง อาเธอร์เลยหยุดการกระทำของตัวเองก่อน และลงไปสอบถามเพื่อช่วยชายคนนั้น อาเธอร์ให้ชายคนนั้นดื่มน้ำและชี้ทางบอกเขาว่า ทางออกจากป่าเนี่ยอยู่ด้านโน้น ชายคนนั้นเลยเดินไปตามทางที่อาเธอร์บอก หลังจากแยกกันได้สักพักนะฮะทั้งคู่ก็เดินกลับมาเจอกันอีก ทั้งสองคนเดินไปด้วยกัน อาเธอร์เริ่มสังเกตว่าชายคนนี้มีบาดแผลเต็มไปหมด และกำลังตัวสั่นจากอากาศหนาวเย็นในป่า อาเธอร์เลยสละเสื้อโค้ทให้ชายคนนั้นใส่ครับ และบอกชายคนนั้นว่าให้เขาเดินไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นทางที่อาเธอร์เชื่อว่าเป็นทางออกจากป่าได้ อย่างไรก็ตามครับ อาเธอร์ก็วิ่งย้อนกลับไปหาชายคนนั้นอีกครั้ง พอเขานึกขึ้นได้ว่าลืมยาของเขาไว้ในเสื้อโค้ท และนั่นทำให้เรารู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยหลงอยู่ในป่าจูไกแห่งนี้ซะแล้ว หลังจากนั้นนะครับ หนังจะพาเราย้อนกลับไปดูอดีตของอาเธอร์ ซึ่งเขามีโจนภรรยาคนสวยที่ทั้งรักและห่วงใยเขาอยู่เสมอ ซึ่งเรื่องในอดีตเนี่ยอาเธอร์ได้ยอมลาออกจากบริษัทที่มั่นคง เพื่อมาอยู่กับโจนนะครับ แต่นั่นมันก็ต้องแลกกับการมาเป็นอาจารย์สอนฟิสิกส์ที่มีรายได้ไม่ค่อยดีนัก แล้วมันก็ต่างจากภรรยาของเขาที่โจนเนี่ยเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ผู้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มาทำเงินให้เธออย่างมากเลย ช่องว่างระหว่างรายได้นี่เองครับทำให้อาเธอร์รู้สึกสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง และนั่นมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาทั้งสองเนี่ยเริ่มจะแย่ลง และนำไปสู่การมีปากเสียงกันเล็กๆอยู่บ่อยๆครั้งครับ เมื่อเกิดความเปราะบางขึ้นระหว่างคู่รัก นั่นก็ทำให้โจนเนี่ยกลายเป็นคนติดแอลกอฮอล์ติดเหล้า แล้วก็ทำให้สุขภาพของเธอแย่ลงทุกวัน แม้ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ในใจของคนทั้งสองเนี่ย ก็มีความรักและก็ห่วงใยกันอยู่เสมอ แต่ท้ายที่สุดนะครับ อาเธอร์ก็บอกโจนว่าเราจะอยู่กันอย่างนี้อีกไม่ได้ คล้ายๆเป็นสัญญาณว่าทั้งคู่เนี่ยได้มาถึงทางตันแล้ว มีอยู่คืนหนึ่งครับ อาเธอร์กลับมาที่บ้านแล้วก็เห็นโจนเนี่ย นั่งทำงานจนหลับบนโซฟา เขาจึงถอดรองเท้าให้เธอ แล้วก็เอาเสื้อโค้ทของเขาเนี่ยห่มให้ เมื่อโจนตื่นขึ้นมาอาเธอร์บอกว่า โจนน่ะลืมปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ระหว่างที่เธอหลับ ซึ่งมันก็เป็นอันตรายนะ อาจจะทำให้บ้านเกิดไฟไหม้ได้ แต่สิ่งที่เขาเป็นห่วงมากที่สุดก็คือโจรนะ ไม่ใช่บ้านหรือว่าทรัพย์สินใดๆทั้งนั้น แต่ท้ายที่สุดอะครับ คนทั้งสองก็เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นประเด็น จนเกิดทะเลาะกันใหญ่โต โจรจึงปลีกตัวออกไปชงชากินนะครับ แต่เราก็จะเห็นได้ว่าจมูกของเธอนั้นน่ะมีเลือดไหลออกมา แล้วก็เป็นสัญญาณว่าเธอกำลังมีปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง หลังจากวันนั้นนะครับ โจนได้ถูกวินิจฉัยว่าเธอมีเนื้องอกอยู่ที่สมองด้านหน้า แต่นั่นก็ทำให้โจนรู้ว่าอาเธอร์ห่วงใยเธอมากแค่ไหน ความกังวลในอาการป่วยของโจนนะครับ ก็ทำให้โลกของอาเธอร์เนี่ยแทบจะพังทลายลงไปเหมือนกัน ระหว่างรอการผ่าตัดนะครับ อาเธอร์คุยกับโจน โดยโจนได้บอกว่าเธอกลัวและไม่อยากจะตายอยู่คนเดียวในห้องผ่าตัด อาเธอร์บอกว่าเขาจะลองขอแพทย์ให้นั่งอยู่กับเธอในห้องผ่าตัดด้วย ในตอนนั้นนะครับ โจนได้บอกกับอาเธอร์ว่า ถ้าถึงเวลาที่อาเธอร์จะต้องจากโลกนี้ไป เขาต้องให้สัญญากับเธอว่า เขาจะอยู่ในที่ที่ดีที่สุดนะ อย่าได้ต้องเป็นแบบเธอเลย อาเธอร์บอกว่าเขาจะอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงถ้าไม่มีเธอ แต่โจนตอบกลับว่า คุณไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ชั่วนิจนิรันดร์นี่ หลังการผ่าตัดเนื้องอกในสมองครับ อาเธอร์อยู่ที่โรงพยาบาลกับโจน และบอกกับเธอว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ถ้าเธอหาย เขาจะพาเธอไปบ้านริมทะเลสาบ และปลูกกล้วยไม้ที่เธอชอบ หลังจากนั้นนะครับ หมอผ่าตัดก็เดินเข้ามาแจ้งว่าผลการผ่าตัดเนี่ยทำให้เนื้องอกเนี่ยไม่มีอันตรายอีกต่อไป ทั้งสองคนก็เลยรู้สึกโล่งใจ และคิดว่าต่อไปเนี่ย เรื่องราวของทั้งคู่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ โจนถูกแพทย์ส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งครับเพื่อพักฟื้น เธอถูกพาขึ้นรถพยาบาล และก็ยังรู้สึกกังวลที่จะต้องอยู่คนเดียวในรถ แต่อาเธอร์บอกว่าเขาจะขับรถตามหลังเธอไปด้วย ไม่ต้องกังวล อาเธอร์โทรศัพท์คุยกับโจนตลอดนะครับ ระหว่างที่ขับตามรถพยาบาล เพื่อให้เธอสบายใจ ระหว่างคุยกันนะครับ โจนถามอาเธอร์ว่ารู้ไหมว่าเธอชอบสีอะไร และชอบฤดูกาลไหน แต่ระหว่างที่อาเธอร์กำลังเดาอยู่ว่าคู่ชีวิตของเขาชอบอะไรอย่างที่เธอถาม ก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนรถพยาบาลที่โจนอยู่ แล้วก็ทำให้เธอเสียชีวิตทันทีครับ ในงานศพของโจนนะครับ อาเธอร์ที่ยังทำใจไม่ได้ นั่งอยู่ข้างๆโลงของโจนจนหมดเวลา สัปเหร่อเดินมาปลอบใจว่า มีคนมาในงานนี้มากมาย นั่นทำให้เรารู้ว่ามีคนรักเธอมากแค่ไหน อาเธอร์บอกว่าเขาเสียใจมาก แม้ว่าจะอยู่กันมานาน แต่เขาไม่รู้เลยว่าเธอชอบอ่านหนังสือแบบไหน ชอบสีอะไร หรือว่าชอบฤดูไหน สัปเหร่อบอกว่าเขาได้ยินน้องสาวของโจรคุยกับแขกคนอื่น ว่าโจรชอบอ่านหนังสือนิทานเด็ก ส่วนสีหรือฤดูกาลที่โจรชอบนั้นเขาเองไม่รู้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ หลังจากนั้นสัปเหร่อจึงปล่อยให้อาเธอร์นั่งเงียบๆคนเดียว ย้อนกลับมาที่บ้านของอาเธอร์หลายวันผ่านไปหลังจากที่เขาสูญเสียโจร ปรากฏว่ามีซองพัสดุส่งมาถึงโจร ซึ่งก็คือซองเดียวกันกับที่เขาพาติดตัวไปในป่าในตอนแรกครับ ในคืนนั้นเนี่ยอาเธอร์ไม่คิดที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไปอีกแล้ว เขาจึงค้นหาใน Google ว่าสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการตายคือที่ไหน เพราะเขาต้องการจะทำสัญญาตามที่ให้ไว้กับโจรว่าเขาจะอยู่ในที่ที่ดีที่สุดเมื่อเวลาเขาตาย ผลการค้นหาจาก Google ก็คือ ป่า Aokigahara หรือว่าจูไกครับ และนี่เองคือเหตุผลที่เขาตัดสินใจเดินทางมาที่ป่าแห่งนี้ ย้อนกลับมาที่ป่าจูไก ชายทั้งสองที่ยังคงหลงอยู่ในป่าเริ่มสนทนากัน ทำให้อาเธอร์รู้ว่าเพื่อนร่วมชะตาของเขาชื่อทาคุมินากามุระ เขาตั้งใจจะมาฆ่าตัวตายจากการที่ถูกลดตำแหน่งที่ทำงาน แต่เกิดเปลี่ยนใจอยากจะกลับไปหาครอบครัว โดยเขามีภรรยาชื่อคิอิโร่และลูกสาวชื่อฟูยุ ระหว่างที่เดินในป่าครับ อาเธอร์รู้สึกเวียนหัว เลยพลาดเดินตกลงไหล่เขาได้รับบาดเจ็บ ถูกแท่งไม้แทงทะลุช่องท้อง ทาคุมิจึงรีบลงไปช่วยดึงไม้ออกจากช่องท้องของอาเธอร์และทำแผลให้ หลังจากนั้นนะครับ ทั้งอาเธอร์และทาคุมิเดินในป่ากันจนถึงตอนกลางคืน และมาเจอแหล่งน้ำ ทาคุมิบอกว่าให้เราเดินตามลำธารไปเรื่อยๆ น่าจะเจอคนให้ขอความช่วยเหลือได้ ทั้งคู่เดินไปในป่าเรื่อยๆ และทาคุมิก็สังเกตเห็นว่ามีกล้วยไม้โตขึ้นบนก้อนหิน เขาเลยเล่าให้อาเธอร์ฟังว่าตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นนั้น ถ้าเห็นดอกไม้บาน แสดงว่า วิญญาณได้เริ่มที่จะเดินทางไปสู่อีกภพภูมิหนึ่งแล้ว ทั้งสองคนเดินฝ่าความหนาวในป่า อาเธอร์เลยชวนคุยถึงเรื่องเพลงที่ทาคุมิร้อง ทาคุมิบอกว่าเนื้อเพลงที่เขาร้องนั้นคือไคดันราคุเอ็น ซึ่งหมายถึงบันไดไปสู่สวงสวรรค์ หลังจากนั้นนะครับ ฝนก็ตกลงมา เกิดน้ำป่าซัดทั้งอาเธอร์และทาคุมิไหลไปตามกระแสน้ำ อาเธอร์ตื่นขึ้นมาและพบว่าทาคุมิสลบอยู่ อาเธอร์จึงสำรวจรอบๆและพบว่ามีเต็นท์หลังหนึ่งถูกกางไว้ไม่ไกลจากที่พวกเขาอยู่ จึงพาทาคุมิเข้าไปหลบฝนในเต็นท์ ภายในเต็นท์อาเธอร์พบศพชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิต อย่างไรก็ตามครับ เป็นความโชคดีของอาเธอร์ที่เขาค้นพบไฟแช็กและวิทยุสื่อสารในศพด้วย เขาจึงทำการก่อกองไฟขึ้นมา เพื่อให้ความอบอุ่นกับตัวเขาเองและทาคุมิ ระหว่างที่นั่งผิงไฟครับ อาเธอร์พบว่าในป่าแห่งนี้เนี่ยเข็มทิศบอกทิศทางไม่ได้ ทาคุมิบอกว่าคนที่มาในป่าแห่งนี้ บางคนก็เตรียมใจมาแล้ว บางคนที่ไม่ได้เตรียมใจมาก็จะผูกเชือกขึงตามทาง เผื่อว่าหากเปลี่ยนใจ เขาจะได้เดินตามเชือกที่ขึงไว้ กลับสู่ทางออกได้ อาเธอร์พูดติดตลกว่า ถ้าเป็นเขา เขาจะใช้ขนมปังโรยทิ้งไว้ตามทาง เพื่อเป็นสัญลักษณ์หาทางกลับ ทาคุมิตอบว่าเหมือนนิทานเรื่องแฮนเซลและเกรเทลสินะ ที่เด็กโรยขนมปังไว้ตามทาง ที่จะได้กลับบ้านได้ ทาคุมิยังบอกอีกว่า ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง คนแบบอาเธอร์นี่แหละ พวกเขาเป็นแค่คนที่หลงทางและหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ จึงเดินทางมาที่ป่าแห่งนี้เพื่อหาคำตอบ แล้วอยู่ๆครับ ทาคุมิก็ถามอาเธอร์เกี่ยวกับชีวิตคู่ของเขา อาเธอร์บอกว่าเขาเองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้โจรต้องติดแอลกอฮอล์ เพราะเขาเคยไปนอกใจเธอกับเพื่อนร่วมงาน และนั่นทำให้เธอใจสลาย และไม่สามารถเชื่อใจเขาได้อีกเลย อาเธอร์ได้แต่ร้องไห้ และบอกกับทาคุมิว่า เขาเสียใจเหลือเกิน เขามันแย่เอง ที่ทำให้โจรต้องเป็นแบบนี้ อาเธอร์บอกกับทาคุมิว่า จริงๆแล้วเขารักเธอมากกว่าทุกสิ่งในโลก ทั้งๆที่ทั้งคู่รักกันมากขนาดนี้ แต่ก็ไม่สามารถแสดงความรักออกมาได้เลย หลังจากที่เขาทำผิดต่อเธอ แต่หลังจากที่โจรป่วยด้วยโรคเนื้องอกในสมอง เรื่องบาดหมางในจิตใจก็ต้องหยุดเอาไว้ สิ่งที่อาเธอร์เสียใจก็คือ เขาไม่มีโอกาสได้ขอโทษเธออีกเลย ทาคุมิบอกว่าเธอฟังอยู่นะ เพราะวิญญาณของเธอยังอยู่กับอาเธอร์ และป่านี้ผูกจิตใจของเธอไว้กับเขา อาเธอร์บอกว่าถ้าไม่มีโจรเขาก็ไม่รู้จะอยู่ได้ยังไง ทาคุมิตอบอาเธอร์ว่าคุณไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ชั่วนิจนิรันดร์นี่ หลังจากนั้นนะครับ อาเธอร์จึงตัดสินใจโยนยากล่อมประสาททั้งหมดทิ้งในกองไฟ และเขาตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ เมื่ออาเธอร์ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขาพบว่าทาคุมิอยู่ในอาการที่แย่แล้ว อาเธอร์เองก็ไม่สามารถแบกทาคุมิออกไปจากป่าได้ไหว เขาจึงเอาเสื้อโค้ทคลุมให้กับทาคุมิ และบอกว่าจะออกไปหาคนมาช่วย อาเธอร์สัญญากับทาคุมิว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เขาจะกลับมา ระหว่างที่อาเธอร์พยายามหาทางออกจากป่าครับ ก็ได้พบอุบัติเหตุตกจากที่สูงอีกครั้ง ในตอนนั้นเองก็มีโทรศัพท์ลึกลับไปยังทีมกู้ภัยของป่าจูไกว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือ ทีมกู้ภัยจึงออกค้นหา และได้ยินเพลงไคดันราคูเอ็นที่อาเธอร์ร้องผ่านเครื่องส่งสัญญาณวิทยุ ซึ่งไคดันแปลว่าบันได ทีมกู้ภัยจึงไปที่บริเวณบันไดของป่า และได้พบกับอาเธอร์และช่วยเขาไว้ได้ทัน ในตอนนั้นนะครับ อาเธอร์ที่กำลังจะหมดสติได้แต่บอกว่าให้ช่วยเพื่อนของผมด้วย เขายังติดอยู่ในป่า อาเธอร์ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโรงพยาบาล ระหว่างช่วงพักฟื้นเกือบ2 สัปดาห์ อาเธอร์จดชื่อคิอิโร่กับฟูยุ ซึ่งเป็นชื่อภรรยาและลูกสาวของทาคุมิไว้ในสมุดพกของเขา อาเธอร์ถูกเจ้าหน้าที่ทางจิตวิทยาสัมภาษณ์ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่คิดกลับไปฆ่าตัวตายอีก อาเธอร์บอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งเพื่อตามหาทาคุมิ เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าตลอดเวลาที่เขาพักฟื้น หน่วยกู้ภัยได้พยายามหาทาคุมิอยู่ทุกวัน และได้ตรวจดูกล้องวงจรปิด ช่วงก่อนวันที่อาเธอร์เข้าไปในป่า และภาพภายในกล้องเห็นเพียงแค่อาเธอร์คนเดียวเท่านั้นที่เดินเข้าไปในป่าจูไก ทีมกู้ภัยได้พบเต็นท์ณจุดที่อาเธอร์พัก แต่ไม่พบร่องรอยของชายที่ชื่อทาคุมิเลย อย่างไรก็ตามครับ เมื่ออาเธอร์ออกจากโรงพยาบาล เขาก็กลับไปตามหาทาคุมิในป่าอีกครั้ง โดยคราวนี้เขาเตรียมเชือกขึงไว้ตามทาง เพื่อจะสามารถกลับสู่ทางออกได้ เมื่อเข้าไปถึงจุดหนึ่งครับ เชือกของเขาก็หมดลง อาเธอร์จึงเริ่มฉีกสมุดจดและปั้นกระดาษเป็นก้อน ทิ้งเป็นเครื่องหมายตามทางไว้ เพื่อเขาจะสามารถย้อนรอยกลับมาจากป่าได้ ในที่สุดอาเธอร์ก็มาถึงจุดที่เต็นท์ตั้งอยู่ เขาเห็นเสื้อโค้ทและจำได้ว่านั่นคือเสื้อที่เขาคลุมให้ทาคุมิก่อนจากมา อาเธอร์จึงรีบเปิดเสื้อโค้ทขึ้น อย่างน้อยเขาได้พบร่างของทาคุมิก็ยังดี แต่เขากลับพบเพียงดอกกล้วยไม้ดอกหนึ่งบานอยู่ ภายใต้เสื้อโค้ทที่เปิดขึ้น อาเธอร์หยิบซองพัสดุที่เขาพกติดตัวขึ้นมา และเปิดดู เขาพบว่าข้างในเป็นหนังสือนิทานเด็กเรื่องแฮนเซลกับเกรเทล ซึ่งเป็นหนังสือที่โจนชอบ อาเธอร์นึกถึงคำพูดของทาคุมิและโจนที่เคยพูดกับเขา หลายๆคำพูดของทาคุมิและโจนคือคำพูดเดียวกัน ทั้งคำขอบคุณและปลอบใจที่มีต่ออาเธอร์ นั่นทำให้อาเธอร์เริ่มเข้าใจว่า จริงๆแล้ว ทาคุมิคือจิตวิญญาณของโจรที่คอยคุ้มครองเขาอยู่ และเธอนำเขามาที่ป่าแห่งนี้ เพื่อให้ลบล้างความรู้สึกผิดที่มีออกไปจากจิตใจ โดยดอกกล้วยไม้ที่บานอยู่นั้น ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น หมายความว่าวิญญาณของโจรได้พ้นโลกนี้ไปแล้ว และโจรได้ช่วยเหลืออาเธอร์สำเร็จตามที่เธอตั้งใจไว้เมื่อกลับไปที่สหรัฐ อาเธอร์ยังคงยึดอาชีพอาจารย์วิชาฟิสิกส์ ระหว่างการสอน นักเรียนคนหนึ่งของเขาสังเกตเห็นโน้ตที่อาเธอร์เคยจดชื่อคิอิโร่กับฟูยุไว้ นักเรียนคนนั้นบอกว่าเขาเคยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และคำว่าคิอิโร่นั้นแปลว่าสีเหลือง ส่วนฟูยุนั้นแปลว่าฤดูหนาว ซึ่งเป็นสีและฤดูกาลที่โจรชอบ